สวัสดีครับ ช่วงประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ หรือ สาม ปี กว่าที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ทำเพจประวัติเหรียญกษาปณ์ไทย จำนวน หนึ่งร้อย ตอนนะฮะ วันนี้ก็พอดีมีเวลานะฮะ แวะมาอัปเดตเพจนี้สักหน่อย นะครับ ก็อยากจะนำเสนอหอยเบี้ยนะครับ เป็นเงินตราไทยในอดีตนะครับ คือเนื่องจากเพจของประวัติเหรียญกษาปณ์ธนบัตรไทยเนี่ย ทำไปจำนวนหนึ่งร้อยตอนแล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะเริ่มใหม่ละนะครับ เราก็เลยยกเรื่องนี้นะครับ เรื่องหอยเบี้ยเนี่ย เอามาไว้ในส่วนของเพจภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลนะครับ เพราะว่าตัวผมเองนั้นก็เป็นแอดมินอยู่นะครับ ก็เอามาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์กันนะครับ นะครับ บอกไว้ก่อนว่าผมไม่รับซื้อเหรียญกษาปณ์และธนบัตรไทยนะครับ ไม่รับซื้อนะครับ มีหลายท่านเนี่ยเข้ามาชม ใน YouTube ในเพจเนี่ยโทรมาจะขายเหรียญนะฮะ ขายธนบัตรนะฮะ ไม่รับซื้อนะครับ เพราะว่าตัวผมเองนั้นทำเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับ จะเน้นไปเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ แล้วเหรียญ กษาปณ์เนี่ยและธนบัตรที่มีอยู่ในมือเนี่ยราคาไม่สูงนะครับ ไม่ต้องมาเสนอขายนะครับ นะครับ ผมก็เป็นข้าราชการบำนาญนะครับ ตำรวจภูธรภาคสองนะครับ ก็ทำสารคดีท้องถิ่นหลายๆเรื่องนะครับ ก็จะมี เน้นๆเลยนะครับ ภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชล ภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองพนัสนะครับ ตำนานพระรถเมรีพนัสนิคม กีฬาไทยตะกร้อลอดห่วง แล้วก็ตำราหมากฮอตนะครับ รวมทั้งเพจนี้ด้วยนะครับ ประวัติเหรียญกษาปณ์ธนบัตรไทยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเพจนะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ เน้นย้ำนะครับ ไม่ใช่พ่อค้านะครับ พ่อค้าเนี่ยเขาจะซื้อถูกและขายแพงนะครับ มันเป็นอาชีพของเขานะครับ ที่สะสมอยู่ในเป็นเหรียญที่มีมูลค่านะครับและเป็นเหรียญแท้นะครับแต่ไม่มีราคานะครับมีแต่มูลค่าของประวัติศาสตร์ เมืองไทยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็จะพามารู้จักกับหอยเบี้ยนะครับ ก็ เป็นเงินตราไทยในอดีตนะฮะ เราไปชมรายละเอียดของหอยเบี้ยนะครับไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลนะครับก็จะนำเสนอตอน หอยเบี้ยนะฮะ เงินตราไทยในอดีตนะครับ ในสมัยประวัติศาสตร์ของดินแดนสยามนะครับเราก็จะพบว่าหอยเบี้ยเนี่ยถูกนำมาใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ แล้วก็ใช้เป็นเงินตรามาตั้งแต่สมัยสุโขทัย จนถึงต้นรัตนโกสินทร์ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นหอยเบี้ยที่นำมาจากเกาะมันดีฟนะครับในมหาสมุทรอินเดีย แต่เนื่องจากหอยเบี้ยมีราคาไม่คงที่นะครับ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับจำนวนที่พ่อค้านำเข้ามานะครับ จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่สี่ เมื่อมีการนำเครื่องจักรที่สามารถผลิตเหรียญโลหะได้จำนวนมาก ก็เลยทำให้ราคาของเบี้ยเนี่ยน้อยลงนะฮะน้อยลงไปเลยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับอัตราแลกเปลี่ยนกับเงินตราสมัยใหม่ในยุคนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้เบี้ยเนี่ยจึงค่อยๆลดลงไปจากสังคม แล้วก็หายไปจากระบบเงินตราของแผ่นดินสยามนับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่เป็นต้นมา คำว่าเบี้ยเนี่ยหมายถึงหอยจำพวกหนึ่งนะฮะ หลังนูนๆท้องเป็นร่องๆเปลือกแข็ง ในสมัยโบราณเนี่ยใช้ จ่ายสิ่งของแทนเงินตรานะครับจึงเรียกคำว่าเบี้ย ก็หมายถึงเงินตรามาจนทุกวันนี้นะครับ ระบบสกุลเงินไทยในปัจจุบันนะครับ หนึ่งบาทเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์นะครับ แต่ว่าเริ่มใช้ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ นะครับต่อไปนี้เราจะลองเทียบอัตราเงินในสมัยโบราณนะครับ เทียบกับค่าเงินบาทนะฮะในยุคนั้นเลยนะครับว่าใช้ เทียบค่าเงินอย่างไรนะครับ ก่อนปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเนี่ยเงินตราไทยใช้ระบบดังนี้นะครับ หกพันสี่ร้อย เบี้ยเนี่ยก็เท่ากับหนึ่งบาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดโสรสนะครับ ก็เท่ากับหนึ่งบาท หกสิบสี่อัฐ เท่ากับหนึ่งบาท สามสิบสองเสี้ยวก็เท่ากับหนึ่งบาทนะครับ สิบหกซี่นะครับ ก็เท่ากับหนึ่งบาทนะครับ ส่วนเงินเฟื้องนั้นแปดเฟื้อง นะครับจะเทียบเท่าหนึ่งบาท สี่สลึง ก็เท่ากับหนึ่งบาทนะครับ สองสลึงเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งมายนหรือมะยงนะครับ หนึ่งมายนหนึ่งมะยงเนี่ย
ก็เท่ากับกึ่งบาทหรือห้าสิบสตางค์นะครับ
สี่บาทเท่ากับหนึ่งตำลึง แปดสิบบาทเท่ากับหนึ่งชั่ง หรือยี่สิบตำลึงนะครับ หกพันสี่ร้อย บาทก็เท่ากับหนึ่งหาบหรือแปดสิบชั่งนะครับ นะครับที่เราท่องกันสมัยเด็กๆนะสี่สลึงเป็นหนึ่งบาทสี่บาทเป็นหนึ่งตำลึงยี่สิบตำลึงเป็นหนึ่งชั่งนะครับ ก็ คงจำกันได้ดีนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาเทียบจำนวนเบี้ยนะครับ ว่าจะเท่ากับโสรสเท่าไหร่ เบี้ยห้าสิบเบี้ยเนี่ยเท่ากับหนึ่งโสรสนะครับ แปดร้อยเบี้ย เท่ากับหนึ่งเฟือง เหรียญโสรส สิบหกอันเท่ากับหนึ่งเฟือง เหรียญอัด แปดอันเท่ากับหนึ่งเฟือง เหรียญเสี้ยว สี่อันเท่ากับหนึ่งเฟือง เหรียญซีกหรือเหรียญสิกนะฮะ สองอันเท่ากับหนึ่งเฟือง
นะครับในสำนวนไทยเนี่ยเกี่ยวกับเบี้ยเนี่ย ที่เราได้ยินกันคุ้นหูเลยนะฮะก็คือเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับก็หมายถึงเก็บเล็กผสมน้อยจนเป็นรูปเป็นร่าง เบี้ยบ้ายรายทางก็หมายถึงเงินที่ต้องจ่าย และเสียไปเป็นระยะระยะนะฮะ เพื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จนะฮะ เบี้ยหัวแตกก็คือเงินที่ได้มาทีละเล็กทีละน้อยนะฮะ ใช้จ่ายหมดไปโดยไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ แล้วก็ยังมีสิบเบี้ยใกล้มือ ของเล็กน้อย ที่จะได้แน่ๆก็เอาไว้ก่อนนะครับ และยังมีคำว่าแจงสี่เบี้ย แจงสี่เบี้ยเนี่ยก็หมายถึงการพูดชี้แจงอธิบายอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ มาจากการพนันในสมัยโบราณนะครับตามภาพเลยนะครับ เป็นการพนันเบี้ย โปและถั่วในยุคสมัยนั้นนะ เป็นที่มาของคำว่าแจงสี่เบี้ยนะครับ ก็เอาถ้วยเนี่ยครอบครอบตัวเบี้ยไว้นะ และให้แทงกันว่าจะเหลือเศษเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็มาคัดทีละสี่ทีละสี่ทีละสี่ นะครับ ก็คงจะจ่ายกันสองสามเท่านะฮะ ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ นะครับแล้วก็จะมี สำนวนไทย อีกอันหนึ่งนะฮะพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองนะฮะ ก็มีความหมายว่าพูดไปไม่มีประโยชน์นิ่งเสียดีกว่านะครับ คำว่าเบี้ยเนี่ยก็อย่างที่กล่าวไว้นะฮะก็หมายถึงเงินตรานะฮะ เราก็ยังได้ยินคำว่าดอกเบี้ยเบี้ยเลี้ยงเบี้ยขยันเบี้ยประกัน เบี้ยประชุมเบี้ยหวัด เบี้ยปรับ เบี้ยตามโรงบ่อนนะก็จะเป็นลักษณะกลมและแบนนะใช้สำหรับเล่นการพนัน นะครับแล้วก็ยังมีคำว่าเจ้าเบี้ย หัวเบี้ยพนมเบี้ย นะครับ
ตอนต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นติดตามไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ